ำหรับคนที่อ้วนมากๆ แล้วจะลดความอ้วนนี้ยังไงดีนะครับ โอเค มาเดี๋ยวผมช่วยเองครับ อย่างแรกเลยครับ สิ่งที่เราต้องเช็คแน่นอนครับ เรื่องอาหารการกินของเรานะ ว่าเราเนี่ยอ้วนเพราะเรากินสิ่งเหล่านี้เยอะเกินไปหรือเปล่า นั่นก็คือจะอยู่ในหมวดหมู่ของน้ำตาล แป้งและไขมันนะครับ ถ้าเกิดว่าเรากิน 3 อย่างนี้เยอะแน่นอนครับ เราก็แค่ค่อยๆ ปรับลดลงมา ย้ำนะครับว่าค่อยๆ ปรับลดนะครับ อย่ารีบลด อย่าตัด อย่าหักดิบนะครับ เพราะเดี๋ยวมันทำให้ร่างกายเราปรับตัวไม่ได้ แล้วเดี๋ยวมันจะโยโย่เอาไม่ดีนะครับ พอเราเช็คสิ่งนี้ปั๊บเราก็ไปดูซิว่าสิ่งที่มันดีกับร่างกายเนี่ยเช่นโปรตีนวิตามินแร่ธาตุอย่างเงี้ยเรากินน้อยไปหรือเปล่าถ้าน้อยเราก็ค่อยๆเพิ่ม ค่อยๆ ลดในสิ่งที่เกินแล้วค่อยๆเพิ่มในสิ่งที่ขาด เท่านี้มันก็จะเริ่มเห็นผลแล้วนะครับ ส่วนเรื่องของการออกกำลังกายแน่นอนครับผมแนะนำมาหลายคลิปแล้วว่าเราก็ควรที่จะทำ weight training ทุกส่วนควบคู่กับการทำ cardio เพราะการที่เราทำ weight เนี่ยมันจะทำให้ระบบเผาผลาญในร่างกายเราดี เพราะกล้ามเนื้อเราแข็งแรง กล้ามเนื้อคือเตาปฏิกรณ์ในการเผาผลาญชั้นดีเลยครับ ดังนั้นเราควรให้ความสำคัญและเรา cardio ด้วย มันจะได้ทำให้เราเห็นผลเร็วขึ้น แต่คราวนี้ขอแยกออกเป็น 2 กรณีนะครับ ก็คือว่าถ้ากลุ่มแรกเนี่ยสามารถเข้าฟิตเนสได้คุณจะสบายเลยแหละนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้คุณเล่น weight ได้ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์ เพราะว่าคนที่อ้วนมากๆ มันก็จะค่อนข้างมีเหมือนกับเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์อะไรหลาย ๆ อย่างที่ช่วย save คุณนะโอเคไหม แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่สามารถเข้าฟิตเนสได้จริงๆอ่ะผมก็ต้องบอกว่าในส่วนของ weight คุณก็ต้องทำอะไรเท่าที่คุณทำได้ก่อนแหละ เช่นอาจจะหาอุปกรณ์มาช่วยอย่างเงี้ยครับ เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณมีดัมเบลสักคู่หนึ่งอย่างน้อยคุณเล่นอกคุณเล่นไหล่คุณเล่นแขนคุณก็ยังพอทำอะไรได้บ้างนะครับ ส่วนอะไรที่มันเสี่ยงกับการบาดเจ็บเช่น squat เล่นขาหรืออะไรอย่างเงี้ยก็เอาออกไปก่อนไม่เป็นไรทำเท่าที่เราทำได้ก่อน แล้วไป cardio อาจจะเป็นแบบทำเบาๆด้วยการเดินเร็ว อาจจะวิ่งเหยาะๆนิดหน่อยหรืออะไรแบบเนี้ยครับคือพูดง่ายๆทำอะไรได้ทำไปก่อน แล้วก็คุมอาหารให้ครบทั้ง 5 หมู่ตามสัดส่วนตามที่ร่างกายเราต้องการ เพียงเท่านี้ผมกล้าพูดเลยครับว่าคุณก็จะสามารถลดได้แบบเห็นผลไวเวอร์แน่นอน ลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับ